สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Jaiisaigie Channel นะคะ วันนี้นะคะใจก็กำลังจะเดินทางไปคำชะโนดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามครึ่งกว่าๆตีว่าตีสามสี่สิบได้ไป นะคะ ไปกับพี่แบงค์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะจะมาอัดคลิป vlog ให้ดูกันว่าระหว่างที่เดินทางเนี่ยเป็นยังไงอะไรกันบ้างเพราะว่าวันนี้ทั้งพี่แบงค์พี่อุ้มอยู่หมดนะจ๊ะ นี่นะคะใจก็กำลังจะเดินทางไปนะคะ นี่พี่แบงค์นะคะ ระหว่างทางก็มีอุปสรรคมากมายหลายสิ่งมากเวอร์นะคะคุณวันนี้นะคะใจก็ใช้เป็นแป้งของ
เจ็บตัวไปกี่รอบบอก
<laughs> ใจใช้เป็นแป้งของศรีจันทร์นะคะ เป็นแป้งเจ้าหญิงอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูกันว่าระหว่างวันเนี่ยมันโอเคไหมแล้วมันก็ติดทนไหมนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีคือตอนที่ถึงสนามบินแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือมันมืดมากๆนะคะ โอเคนะคะ พี่แบงค์ ตอนนี้นะคะใจก็ถึงสนามบินดอนเมืองแล้ว แล้วเดี๋ยวจะรอคุณอุ้มสุภรัตน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่แบงค์กำลังไปเช็คอินอยู่นะคะ เพราะว่ารอบที่ใจบินเนี่ยเป็นรอบตีห้าห้าสิบห้าก็ประมาณหกโมงนั่นแหละแต่ว่าคือจะต้องไปก่อนไงคือต้องไปรอแบบบลาบลาต่างๆนะเนี่ยฉันพกของมาเต็มกระเป๋ามาก เดี๋ยวจะมาทำคลิปเปิดกระเป๋าให้ดูนะคะว่าในหนึ่งวันที่ใจไปอุดรวันนี้ใจพกอะไรมาบ้าง เพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าเฮ้ยเวลาพี่ใจไปเที่ยวเนี่ยพี่ใจพกอะไรใส่กระเป๋าไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องรีบไปไอ้นี่ก่อนเช็คอินก่อนอีดอกเดี๋ยวกูไม่ได้ขึ้นเครื่องเดี๋ยวกูตกเครื่องนะอุดรอุดรไม่ได้ไปนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะทุกคนไปก่อนเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวใจจะมาให้ดูว่าในกระเป๋าของใจที่ใจพกไปวันนี้ใจพกอะไรไปบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยใจต้องแบบว่าเดินทางตลอดทั้งวันนะคะ ก็ในกระเป๋าที่ใจพกมานะคะ ก็จะเป็น อย่างแรกก็คือกระเป๋าสตางค์สำคัญมากเพราะว่ามันต้องใช้พวกบัตรประชาชนประชาชนอะไรอย่างเงี้ยของเรานะคะ อันนี้คือสำคัญคือต้องพกมา power bank นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวแบตหมดเราจะแบบว่าอัพลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องมีพกติดไว้ กระจกค่ะ เพราะว่าต้องเช็คใบหน้าของเราว่าเฮ้ยใบหน้าของเราเนี่ยมันยังปกปิดอยู่หรือเปล่าแล้วมันยังแบบว่าเยิ้มไหลย้อยไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันยังแบบเป๊ะอยู่แล้วมันก็ยังแบบปกปิดได้ระดับหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า เครื่องสำอาง ก็จะมีพวกแบบว่าลิปสติกเอยอะไรเอยแล้วก็ที่ดัดขนตามาสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่ทาแก้มแล้วก็ไฮไลท์อย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะคะสรุปแล้วกระเป๋ากูเนี่ยน้ำหนักประมาณห้าโลอีดอกไม่ใช่หรอกคือเครื่องสำอางอะห้าโล อันนี้ก็จะเป็นแว่นตานะคะ ที่เราต้องแบบว่าพกไป เพราะว่าเราเป็นแบบว่าเซเลบอะไรอย่างเงี้ยสองอันนะจ๊ะบอกก่อนล้อเล่นแล้วก็พกไปอย่างงี้สำหรับแบบว่าเฮ้ยมีแดดแรงเราก็ต้องแบบเดินหน้าประเทศไทยนิดนึงนะคะ ก็จะต้องเป็นสไตล์แบบนี้ น้ำหอมนะคะ เป็นแบบกิ้งแล้วก็แบบทาตามตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อันต่อไปนะคะก็จะเป็นโทรศัพท์สำหรับติดต่องานนะคะ แล้วก็แบบว่าพวกธุรกิจต่างๆ บาบราก็คือจะอยู่ในเครื่องนี้นะคะ เหมือนธุรกิจละล้านบ้างไม่ใช่หรอกล้อเล่นนะคะ แล้วก็มีหูฟังค่ะไว้ฟังบนเครื่องนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้แบบว่าไปใส่แว่นมานะจ๊ะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนั้นเราแอบมาถ่ายข้างนอก เพราะว่าตอนนี้พี่แบงค์คือหิวข้าวสุดคือนั่งกินข้าวข้างในแล้วอยู่ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายนางนะคะ item สุดท้ายคือเป็น item ที่กำลังมาแรงมากๆ เพราะว่านางเป็นน้องใหม่ล่าสุดสุดๆนะคะ คือแบบสีเข้ากับแว่นมากเวอร์ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็นแป้งเจ้าหญิงนะคะ นี่ของแบรนด์ศรีจันทร์นั่นเองนะคะ นี่ใส่เอามาสองสีเลยนะนี่ นางเป็นแป้งเจ้าหญิงที่เนื้อละเอียดมาก คือใจเนี่ยพกมาสองตลับเพราะว่าใจสามารถใช้ได้ทั้งสองสีเลย คือสภาพฉันตอนนั้นคือเหมือนอวตารมาก คือตอนที่อยู่บนรถอะ คือแบบสลืมสลือคือง่วงนอนอยู่นึกออกปะคือหัวก็จะยุ่งนิดนึงนะคะ แต่จะบอกว่าแป้งเจ้าหญิงอันนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วว่านางมีทั้งหมดสามเฉดสีนะคะใจสามารถใช้ได้หมดเลยทุกสี ถ้าเป็นสีเข้มสุดจะเป็นเบอร์ห้าสิบถ้าเป็นสีปานกลางก็จะเป็นเบอร์สามสิบถ้าเป็นผิวสีขาวก็จะเป็นเบอร์สิบจะเห็นได้ว่ามันปกปิดได้ระดับหนึ่งแต่ว่าที่ใจชอบมากๆเลยคือน้องสามารถคุมมันได้นานมากๆและที่สำคัญนะคะ เนื้อแป้งของนางเนี่ยเนื้อละเอียดมาก ไม่วอกไม่ลอยแล้วก็ไม่เทานะคะ ให้ดูความปกปิดและคุมมันของมันนะคะนี่เนื้อแป้งของนางนะคะ นางเป็นเนื้อ two way ผสมรองพื้น ดังนั้นนางสามารถปกปิดได้เลย แต่ว่าสาวๆคนไหนที่แบบว่าชอบในเรื่องของการปกปิดนี่ ให้ดูสภาพพับนะคะว่าเออฉันใช้มาจริงๆนะคะ คุณมันก็จะแบบว่าสกปรกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเบอร์สามสิบนะคะ แต่จะบอกว่าสำหรับสาวๆคนไหนที่ต้องการให้มันปกปิดระหว่างวันแบบยาวนาน แนะนำให้เอาพัฟ จุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ตบที่แป้งแบบนี้แล้วก็ซับที่หน้าได้เลย มันจะเพิ่มความแบบติดทนแน่นขึ้นไปมากขึ้นนะคะใจต้องบอกก่อนนะคะ ว่าแป้งเจ้าหญิงนะคะเขามีคุณสมบัติ <laughs> คือเมื่อกี้คือฉันพูดคนละสำเนียงใช่ไหมคะเพราะว่าฉันมาอยู่ดอนเมืองฉันก็เลยบอกว่าเฮ้ยสำเนียงต่างชาตินิดนึงก็จะแบบว่าเหนื่อยๆนิดนึงก็ไม่ต้องงงมองอะไรกันฮัลโหลแป้งเจ้าหญิงอันนี้นะคะ ที่มันคุมมันได้ยาวนานแล้วก็ปกปิดได้เรียบเนียนเนี่ยเพราะว่าแป้งเจ้าหญิงนะคะเขามีคุณสมบัติแบบ Duo Charm ช่วยปกปิดควบคุมความมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ และที่สำคัญนะคะ นางช่วยปกปิดริ้วรอยบนใบหน้าของเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าของเรานะคะ เรียบเนียนแล้วก็ขาวกระจ่างใสนะคะ อันนี้นะคะมีสองขนาดนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ สามารถซื้อได้ทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าราคาของน้องเนี่ยน่ารักมากๆนะคะ ตลับเล็กนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ที่ใจใช้อยู่อันนี้เป็นตลับใหญ่นะคะ ราคาสามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะเดี๋ยวใจขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่บนเครื่องนะคะทุกคนบ๊ายบาย
โอ้ยมีอะไรนะโอ้ยมีซีตอนนี้ด้วยเหรอ
พี่ถ่ายตอนไหนเรียกเลย
ไม่ก็คือ
ถ่ายยังถ่ายยัง
ไม่ก็เมื่อกี้พี่ไปกินอะไรมา
โอ้เหมือนไม่ได้มาด้วยกันเลย
แล้วใจอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่ใช่คือน้องน้องก็
เหมือนไม่ได้มาด้วยกัน
น้องไงเนาะ
น้องน้องใส่ไง
อ๋อ เรียกนะเรียกพี่ถ่ายตอนไหนเรียก
แต่เรามาช้าสุดนะ
ให้ให้ถ่ายตอนไหนบอก
ไม่แต่เรามาช้าสุดนะ
เครื่องออกตีห้าห้าสิบห้าไม่ได้
เลิศเลิศ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะใจอะอยู่บนเครื่องบินแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะคะที่ใจนั่งริมกระจกอะเพราะว่าใจบอกกับตำมวลไว้ว่า ถ้าถึงอ่างทองอะใจจะโบกมือบ๊ายบายอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพ่อใจจะยืนพุงป่องๆอยู่ข้างล่างแล้วก็ บ๊ายบายอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวใจถึงสนามบินที่อุดร เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะ
นะคะ
ครับตอนนี้เราก็ อยู่
อ่ะ
อุดรแอร์พอร์ต
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะ
สนามบินนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปต่อ
ถึงคิวแล้วอ่ะ
เราจะ ขึ้นรถตู้กันนะคะ
บอกถ่ายตอนไหนบอกนะ
ฮะ
ออกตอนไหน
ถ่ายยัง
ถ่ายอยู่
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวกำลังขึ้นรถขึ้นขึ้นรถตู้ไป
อ๋อแล้วก็ไม่บอก
คำชะโนดนะคะ
รถตู้บอกว่าเป็นรถตู้สีขาว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถตู้แล้วนะคะ
ถึงคิวกูแล้วถึงคิวกูแล้ว
ไม่พี่คือพี่ก็มีคิวไง
สคริปต์พี่เหรอ
ไม่คือเมื่อเช้าคือหนูถ่ายงานอยู่เข้าใจปะ
ตอนพี่มีเหรอ อ๋อเหรอ
เออใช่ เราก็ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
เราจะไปอุดร
ไม่ใช่รู้แล้วคือจะไปกินข้าวก่อนหรือไปอะไร
ก็ไปยังไงก็ได้แต่ตอนนี้เวลาประมาณ
อุดรแล้วไหมอ่ะ
แต่ให้ดูว่าพี่หน้าหนูหน้าหนูยังคุมมันอยู่ปะเห็นปะหน้าหนูยังเลิศอยู่เลยนะเพราะ
เจ็ดโมงครึ่ง
เหมือนขายของอยู่
ว่าแป้งมันอะดีใช่ไหมล่ะและคือที่สำคัญคือมันปกปิดเนี่ยพี่ดูเห็นไหม
เออไม่
นี่ยังไม่เติมนะคุณพี่
ไม่ให้พี่ชายบ้างไหม
เนี่ยพี่แบงค์เห็นไหมว่าหน้าหนูอ่ะยังอยู่เห็นปะ
ปากสวยใช่
ไม่ให้ดูหน้า
อ๋อ
ให้ดูหน้านี่เห็นไหมหน้าสวยแบบนี้ถามสิใช้อะไร
ผมแป้งลำ
ถามสิ ถามในหน้าสวยอย่างเงี้ยอ่ะดูดิ
ใช้มาสคาร่าของอะไรอ่ะ
ไม่ถามอย่างอื่นถามอย่างอื่นว่าที่เราคุยกันไว้อะ
ทำจมูกที่ไหนมา
พี่ถามอย่างอื่นให้ดูผิวหน้าที่มันเรียบเนียนอย่างเงี้ยควรถามอะไร พี่เร็วๆว่าหน้าหนูอะเรียบเนียนไหม
เนี่ยหน้าม้ากูแตกเนี่ยมึงถ่ายได้ยังไง
เร็วๆถามก่อนว่าหน้าหนูใช้อะไรเนี่ยแล้วหนูจะรู้จักตรงนี้เลยถ้าพี่ถามว่าอุ้ยน้องอุ้ยอุ้ยน้องใจใช้อะไรทำไมหน้าเนียนอย่างเงี้ยลุกไปเลยจะไม่เล้าหรือละ
อ่ะอ่ะ
อ่ะฮะหนึ่งสองสามอ่ะ
อุ้ยใช้โปรงของอะไรอ่ะ
น้อง พี่พี่พี่เข้าสินค้าสักทีหนึ่งดีอ่ะหนึ่งสองอันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริงหนูได้ลุกไปอ่ะถามว่าอุ้ยอุ้ยน้องใส่ใช้อะไรทำไมหน้าเนียนจังใช้แป้งอะไร
อืม เออเออ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย ภาษาใช้อะไรอ่ะทำไมหน้าเนียนจัง
บอกเลยค่ะว่าต้องเป็นแป้งเจ้าหญิงสีจันทร์เท่านั้นคุณพี่ถ้าคุณพี่อยากใช้นะคะนี่ไปซื้อเลยเห็นไหมดูความคุมมันของนาง
ตลับดำๆเหรอ
ไม่ตลับชมพูสิคนละเจ้าแล้วจ้ะ ตอนนี้นะคะทุกคนใจก็ถึงที่คำชะโนดแล้วนะคะนี่รู้สึกว่าเขาจะมาส่งทางด้านหลังนะคะแต่ว่าพี่แบงค์กับพี่อุ้มเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปไหว้สักการะกันนะคะเดี๋ยวใจขอตัวเดินเข้าไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวใจจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ นี่นะคะเมื่อกี้ใจก็ไป เอาใบสีนะคะไปสักการะปู่กับย่าข้างในนะคะใครที่มาจะบอกว่าด้านหน้าเขามีให้ซื้อใบสีเรียบร้อยเลยคือสามารถซื้อไปแล้วก็เอาไปไหว้สักการะปู่กับย่าได้เลยต้องบอกก่อนว่าเอาจริงๆคือใจเป็นคนที่นับถือมากๆนับถือแบบมากๆเลยนะคะแล้วก็คือปีนึงแล้วไม่ได้มานะคะแต่ว่าปีนี้คือรู้สึกว่าอยากมาไหว้อยากมาสักการะมากนะคะเดี๋ยวใจขอตัวไปไหว้ข้างด้านในก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากนะคะทุกคนคือเนื่องจากคนที่เขาอยู่ด้านในอะค่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะมากและคือทางเข้าอะมันแคบดังนั้นคือในการถ่ายเนี่ยมันอาจจะไม่สะดวกนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแต่จะพยายามถ่ายเก็บรายละเอียดรอบๆข้างนะคะให้ดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวแจขอตัวไปข้างในก่อนนะคะเดี๋ยวเอาบุญมาฝากนะ
เดินตรงเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผู้ที่จะมากราบไหว้ขอพรนะครับ
พี่อุ้ม สวยอะอันนี้คือมันเป็นมันเป็นคลิปที่พี่เหมาะกับอะไรอย่างนี้มากเลย
เป็นชาวป่าชาวเขาหรือว่า
พี่แบงค์
เป็นเขียวๆ
เออเนี่ยได้อะอะไรนะคะ
คือก็พาน้องมาเที่ยวไง
อืมใช
แบบน้องอยากมาเพราะถ้าไม่พาน้องมาน้องก็แบบ
่
อืมอืมอืม
คือไม่ได้โกรธแต่ว่าอืมนะในไลน์
อืมเฮ้ย
อันนี้พูดได้พูดได้ ตอนนี้นะคะใจก็ไหว้เสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้หิวมากนะคะเดี๋ยวใจกับพี่แบงค์เนี่ยจะไปหาอะไรกินนะคะเพราะว่าตอนนี้คือยังไม่ได้กินอะไรมาเลยตั้งแต่เช้าขึ้นเครื่องก็คือยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะนี่อยู่กับพี่แบงค์ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันแถวอุดรนะคะยังไงก็คลิปนี้นะคะใจเอาบุญมาฝากนะคะทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเอ้าพี่แบงค์เป็นไรสั่งขี้มูกโชว์ พี่เป็นไรสั่งขี้มูกโชว์
ชื่อว่าเอก
เออเอออันนี้น้องชื่ออะไรคะ
กาแฟ
ชื่ออะไรนะคะ
น้องกาแฟ
น้องกาแฟ อุ้มอุ้มได้ไหมอุ้ยอะไรกัดน้องอ่ะ อันนี้หมาหนูเหรอหมาใคร กี่เดือนแล้วน่ะ
สองเดือนไม่เราอะท้องกี่เดือนแล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย นี่หนูมีลูกแต่อายุนี้เหรอลูกหรือว่าอะไร แฟนหนูไปไหนอะ
ไหนหมาตัวมึงอ่ะ
เฮ้ยนะ นี่นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงนะคะจ่ายได้รอบบินกลับคือห้าโมงครึ่งนะคะ อันนี้คือเพิ่งถึงสนามบินที่อุดรนะคะกำลังจะขึ้นเครื่องกลับนะคะ ก็กินข้าวกินอะไรมาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าแบบวันนี้คือหิวมาก แต่ว่าให้ดูหน้านะคะว่ามันยังคุมมันอยู่เห็นป้าแต่คือในเรื่องของการปกปิดอะน้องแอบมีหลุดบ้างนะคะ ก็มีหลุดแบบว่าเนี่ยเห็นปะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อันนี้คือใจไม่ได้เติมเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะได้ประมาณนี้ เวลาที่แบบเจอแดดอ่ะ มันก็จะแบบว่าเป็น feel แบบนี้นะคะ นี่เห็นปะเนี่ยนางก็คุมมันนะที่ชอบอ่ะคือชอบในความที่นางคุมมันและคือเนื้อแป้งเนี่ยละเอียดมากๆนะคะ แต่เรื่องปกปิดเหมือนที่ใจบอกปกปิดได้แค่ระดับเดียวนะจ๊ะนี่อาจจะมี drop บ้างระหว่างวันแต่ใครที่แบบว่าอยากไปไหนไกลๆก็เหมือนที่ใจบอกเลยพกไปแล้วก็เติมระหว่างวันจะโอเคมากเอาจริงๆอ่ะทุกคนจะสงสัยใช่ปะว่าเฮ้ยทำไมแป้งศรีจันทร์ถึงต้องมีนิยามว่าเป็นแป้งเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยคือใจจะบอกว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องเจ้าหญิงอ่ะถ้าเป็นตัวใจเองหรือว่าเป็นพวกแบบว่าเด็กๆวัยเราก็จะนึกภาพแบบใส่มงกุฎแล้วก็ใส่กระโปรงแบบบานๆเป็นเจ้าหญิงใส่รองเท้าส้นสูงมีเจ้าชายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะซึ่งนิยามของแป้งศรีจันทร์ที่ใจใช้นะคะเขาไม่ได้แบบว่าต้องตรีตาแบบว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบใส่มงกุฎต้องแบบใส่กระโปรงยาวๆบานๆอะไรอย่างนี้ เพียงแค่คุณใช้แป้งศรีจันทร์คุณก็จะสวยเหมือนเจ้าหญิงแล้ว นี่คือนิยามของแป้งเจ้าหญิงแบรนด์ศรีจันทร์นะคะ ก็จะแบบว่าเชิดเชิดคือใช้ปุ๊บก็เป็นเจ้าหญิงปั๊บทันทีไม่ต้องแบบว่ามีมงไม่ต้องใส่กระโปรงบานก็เป็นเจ้าหญิงได้นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ แล้วอยากลองหาซื้อไปใช้ก็สามารถไปหาซื้อใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูให้มันตรงจุดกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าสมมติคนที่กำลังแบบว่าหาแป้งที่คุมมันมากๆอยู่ก็ลองไปซื้อใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะใจขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Jaiisaigie Channel เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันจะต้องไปเช็คอินแล้วเดี๋ยวตกเครื่องนะคะ พี่แบงค์กับพี่อุ้มรออยู่ข้างในนะคะ เพราะว่าใจรีบแอบมาถ่ายข้างนอกให้ทุกคนดูก่อนว่ามันได้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะใจขอตัวไปก่อนสำหรับใครที่อยากให้ใจรีวิวอะไรเพิ่มเติมหรือแบบว่าอยากให้ซื้อนั่นซื้อนี่มาลองใช้แล้วก็มารีวิวให้ดูเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวใจจะไปเลื่อนอ่านนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ